ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอ
ปีนี้ป้าน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสามค่ะ
ห้องเช่าที่คุณป้าอยู่ตอนนี้ครับคุณป้าอยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับลูกชายสองคนค่ะ
แล้วสามีของคุณป้าล่ะครับ
อยู่กับแฟนใหม่เขาเลิกลากันไปหลายปีแล้ว
เลี้ยงลูกตัวคนเดียวมาตลอดเลย
จ้า จ้า ป้ามีลูกก็เหมือนไม่มีต่อสู้เพื่อชีวิตตัวเองไปวันๆไปรับแกงมาขายก็ไว้ไปคืนที่กู้เขามาต้องหาค่าเช่าบ้านหาค่าน้ำค่าไฟค่ากิน
สู้มากปั่นจักรยานแข็งแข็งมาก <laughs> บรรทุกของเยอะมากนะเต็มรถนะแล้วห้อยไปอีกสองข้างเลยนะฝนตกฟ้าร้องเขาก็ต้องมา
ป้าน้อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหมครับ
มีเวียนหัวบ้างมีเป็นภูมิแพ้จ้ะ
เจอแสงแดดเจอฝุ่นละอองอย่างนี้คุณป้าทำไงครับ
จ้ะ ก็ล้างมือบ้างทาเจลบ้างทายาหม่องให้มันหายคันนะคะ
บางทีเรากลัวเห็นแกถีบจักรยานเก่าๆอย่างเงี้ยสงสารนะคะคือข้ามรถเนี่ยเรากลัวมากถ้าเราเป็นลูกแกนะเราจะไม่ให้แกทำแล้ว
แกงนี่คือป้าซื้อมาเองหรือว่ามีคนออเดอร์มาครับ
เขาโทรสั่งมั่งซื้อเองบ้าง
เป็นลูกค้าประจำเหรอครับ
ค่ะมีข้าวแล้วก็มีแกงมีขนม
ป้าซื้อมาอย่างขนมนี่ซื้อถุงละเท่าไหร่ครับ
แปดบาทค่ะ
แล้วป้าไปขายเท่าไหร่
ขายสิบบาท
แกงถุงอย่างนี้ถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบห้าป้าไปขายสามสิบ
ถุงละยี่สิบห้า
ป้าเขาจะมารับผลไม้ทุกวันนะคะ ปกติแล้วจะขายในหน้าร้านถุงละ ยี่สิบ บาท ป้ามารับก็ขาย สิบห้า บาท สงสารแกเพราะว่าแกมีภาระเยอะ
แล้วถ้าป้าขายหมดเนี่ยฮะป้าจะได้กำไรต่อวันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เกินร้อยกว่าบาทอะค่ะ
ป้าน้อยต้องเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ใช้หนี้บ้างให้ลูกบ้างซื้อกินบ้าง
ต้องเอาไปใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
จ้ะ
เช้าเย็นนะคะแกขายเนี่ยสงสารแกแกสู้ชีวิตนะคะถุงนึงก็ได้ประมาณห้าบาทสิบบาทแกได้นิดเดียวคือบางทีแกจะลดให้อย่างเงี้ยก็คือให้แกไปอย่างเงี้ยบางทีสงสารแก
อายุปูนนี้แล้วเนี่ยต้องมาต่อสู้ชีวิตอย่างหนักเลยเท่าที่ได้ทราบก็คือว่าเออต้องดูแลลูกด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่แกร่งมากเลยเนี่ยนะฮะ
ที่ว่าเหนื่อยใจนี่ป้าน้อยเหนื่อยใจเรื่องอะไรครับ
คือว่าไม่มีเงินไงทำมาก็หมดไปทำมาก็หมดไปแล้วก็หามาใหม่อยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
ความหวังของคุณป้าคืออะไรครับ
เพื่อความอยู่รอดไปวันๆดิ้นรนต่อไปสู้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่แล้วค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อาทิตย์ที่ หก มิถุนายนนี้ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง